ปีครบรอบ 2,600 ปีในการประกาศสัจธรรมชัยชนะประเสริฐของสมเด็จพระโพธิญาณอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นะครบรอบ 2,600 ปีหลังจากที่พระองค์ท่านได้ตรัสรู้ประกาศสัจธรรมความจริงในพุทธศาสนาณอริยสัจสี่พร้อมกับธรรมทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงประกาศไว้ในพุทธศาสนาสัจจะแห่งความจริงนั้นในหลังจากที่พระองค์ท่านได้ บวชบรรพชานะปฏิบัติในพุทธศาสนาแสวงหาโมกขธรรม หลังจากที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุ 29 พรรษาและได้เสด็จหนีเข้า สู่ในร่มกสาวพัสปฏิบัติตนแสวงหาโมกขธรรมผ่านพ้นเวลาไป6 ปี จนพระชนมายุครบ 35 พระชนษา จึงได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในข่วงต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาในปัจจุบัน จ้ะคืนนั้นคืนวิสาขปุรณมีพระองค์ได้ทรงค้นพบสัจธรรมแห่งความจริงนะในค่ำคืนนั้นนะ พบเจอในอริยสัจสี่ จึง ได้ เข้าใจความหมาย และความจริงแท้แน่นอนของชีวิตพร้อมกับธรรมะอันประเสริฐมาปัญญาอันบริบูรณ์มันมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่พระองค์ได้ทรง ค้นพบและก็นำมาประกาศต่อในค่ำคืนนั้นคืนวันวิสาขปุรณมีในค่ำคืนนั้น จะตรงกับวันที่เท่าไหร่อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้เพราะว่าหลายตำราเหลือเกินแต่ว่าที่ตรงกันทั่วโลกนั้นทราบกันทั่วไปก็คือวันวิสาขปุรณมีนะวันเพ็ญเดือน เท่าไหร่กันเดือน6เนาะเดือนเพ็ญเดือน6ในคืนนั้น นะซึ่งหลังจากตรัสรู้แล้ว <coughs> ก็ประกาศสัจธรรมความเป็นจริงในพุทธศาสนา นะจ๊ะในดินแดนต่างๆแคว้นต่างๆนั้นมากมายหลายแคว้น นะจะเป็น วันตีสักกะหรือกบิลพัสอะไรต่างๆนานา7แคว้นใหญ่ นะจำนวนการเผยแผ่พุทธศาสนานั้นจนพระชนมายุ80พระชนษา พระองค์นั้นใช้เวลา45พระชนษาในการเผยแผ่พระสัจธรรมความเป็นจริงในโลกโลกานี้ เมื่อรวมเวลาในการพระองค์ได้ขอทรงค้นพบเจอสัจจะแห่งความจริงธรรมะอันประเสริฐนะคะ ที่พระองค์ได้ค้นพบเจอนั้น45พระชนษานั้นบวกกับ เมื่อถึงกาลเวลาที่องค์ได้ทรงปรินิพพานไปรวมเวลาในการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนจำนวนทั้งหมด45พระชนษา เมื่อหลังจากพระพรรษา45ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ได้ทรงละสังขารดับขันธปรินิพพานแล้วนั้นอันนั้นจัดได้ว่าเป็นพ.ศ. 1ทันที เมื่อละ ได้พระองค์ได้เสด็จสวรรคตหรือเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วทางผู้รู้ทั้งหลายจึงได้ ตั้งขึ้นมาเป็นพ.ศ. 1ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ผ่านพ้นไป 2,555 ปีในการที่พระพุทธองค์ได้ทรงดับขันธปรินิพพาน เมื่อบวกกัน 2,555 บวก 45 พระชนษาในการที่ได้เสวยได้ประกาศสัจธรรมในความจริงบวกกันได้ 2,600 ปีเพราะฉะนั้นจึงมีชื่อว่าเฉลิมฉลองพุทธชยันตี นะดังที่องค์ครูบาได้ไปแสดงธรรมที่เดอะมอลล์โคราชพุทธชยันตีมาจากคำว่าชนะชยะแปลว่าชนะ ชัยยะหรือชนะมาร ชนะทุกสิ่งทุกอย่างชนะกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย นะจนมาเป็นผู้ชนะตัวชนะตน เป็นผู้ที่เป็นเอกอุเป็นผู้ที่บริบูรณ์ถึงพร้อมนะเฉลิมฉลองก็คือมารทั้งหลายตามไม่ทันในเวลานั้น นะ โดยเฉพาะในบทสวดของที่เราทั้งหลายได้สวดกันบ่อยๆบทของอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนนะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและก็บทสวดพาหุงมหากา ตรงนี้เป็นบทชัยชนะอันประเสริฐของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่บริบูรณ์แล้ว โดยเฉพาะในวัน 4 มิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นวันครบรอบ 26 พุทธศตวรรษ นะจ๊ะสัมมาสัมพุทธศตวรรษนะหรือ 2,600 ปีเป็นเลขอภิมหามงคลเลขอันประเสริฐ 26 นะ 26 พุทธศตวรรษประเสริฐแล้วสำหรับเราพุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรที่จะระลึกนึกถึงคุณธรรมคุณงามความดีความบักบั่นของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะควรที่จะปฏิบัติตามในธรรมทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงค้นพบนั้นประกาศให้โยมทั้งหลายท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามนะอาศัยความมีขันติบารมีและบารมีทั้ง10ทัศ30ท่านนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น26 ปีเนี่ย26 พุทธศตวรรษ นะพุทธศตวรรษตะแปลว่า100นะ100 ปีนะพุทธศตวรรษนะจ๊ะ100 ปี นะมี26 พุทธศตวรรษก็คือ 2,600 ปีแห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศต่อ มารทั้งหลายที่เข้ามาเบียดเบียน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเป็นชาวพุทธที่ไม่สามารถเกิดมาทันในสมัยยุคของพระพุทธองค์แต่เรายังมีบุญวาสนา เข้ามานะประพฤติปฏิบัติเข้ามารู้ท่องแท้ในธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติตนอยู่ในกึ่งกลางพุทธศตวรรษนั้นแต่เราทั้งหลายก็ยังมีชื่อว่าเป็นผู้มีโชคมีลาภอันประเสริฐนะเข้ามากำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์โดยอวัยวะครบ32ประการนะไม่พิกลพิการใดๆทั้งสิ้นมีจิตและมีสติดีมีปัญญาดีสามารถประพฤติปฏิบัติตามรอยรูปแบบแห่งอรหันตา หรือรอยวิบากแห่งโพธิญาณสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ชี้บอกสอนไว้เมื่อ 2,555 ปีที่ผ่านพ้นไปบวก 45 ปีนั้นเป็น 2,600 ปีที่พระองค์ได้ทรงค้นพบเจอในสัจธรรมความจริง จากเพราะฉะนั้นเราควรที่จะนำรูปแบบแห่งความมีขันติบารมี มีปัญญาบารมีและบารมีทั้ง10ทัศนั้นนำมาเป็นต้นแบบต้นบุญนะให้เราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามและต้องพบเจอในคุณธรรมทั้งหลายถ้าเรามีสัจจะมีความจริงมีความเชื่อมั่นในพระศาสดาบรมสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีความเชื่อมั่นได้แล้วว่าย่อมพบเจอในธรรมะที่จริงเที่ยงแท้แน่นอน นะแต่ถ้าเราทำอย่างละเลาะแหละทำจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ไม่สามารถพบเจอในอมฤตธรรมอมตะธรรมนั้นได้โดยเด็ดขาด จะพบเจอธรรมะที่ลวงโลกอยู่ แต่ถ้าเราตั้งใจตั้งจิตที่จะประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์พระชินวรนั้นก็ย่อมพบเจอธรรมะที่ประเสริฐอยู่อย่างแท้แน่นอน นะมันอยู่ที่ตัวของเราอยู่ที่จิตใจของเราวันนี้มีโอกาสได้ให้วัฒธรรมหลายคณะและติดตามญาติโยมที่มา คณะหลายคณะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประมาทอย่าประมาทในจิต จิตใจของเรานั้นต้องเป็นหนึ่งต้องชนะทุกสิ่งทุกประการ นะเราต้องนำพา ตัวเองนั้นก้าวพ้นจากโอฆวัฏสงสารจากความทุกข์ทั้งปวงเข้าใจคำว่าทุกข์เข้าใจสาเหตุของทุกข์เข้าใจในอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเพราะว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ และก็ ในเรื่องของความเป็นไปก็คือมรรคมีองค์8ประการนั่นเอง นะจ๊ะเพื่อเข้าสู่พระนิพพานกระทำพระนิพพานให้แจ้งแจ้งในพระนิพพานทั้งหลายทั้งปวงนั้นโดยใช้จิตนั้นเป็นหนึ่ง นะไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ชนะเกินกว่าจิตจิตนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินนะดำเนินต่อไปรู้เท่าทันความเป็นจริงในปัจจุบันจิตจะต้องกระทำหน้าที่นี้อยู่จนดับภพดับชาติไปและที่ทำญาติโยมทั้งหลายวันนี้เราทั้งหลายได้มาพบเจอกัน ในสถานลานบุญลานธรรมแห่งนี้ที่ได้ฟังธรรมอันประเสริฐอาตมาภาพครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้าได้โอวาทธรรมอาจจะด้วยสอนตามสติปัญญาของตัวเองที่ได้บอกสอนบอกเล่าเล่าแจ้งบอกข่าวและแจ้งญาติธรรมญาติโยมทั้งหลาย